มาเสริมความเป็นสิริมงคลไปกับช่องมูเตลู 106 ที่ยกทัพแบบจัดเต็ม ทั้งรายการธรรมะและสาระความบันเทิงดีๆหลากหลาย ที่เราจะมอบให้กับทุกคนได้ชมกันชัดๆ อัดบุญกันไปตลอดทั้งวัน ถกธรรม โดยพระพยอมกัลยาโน
กราบนมัสการนะครับ
เจริญพรจ้ะ
แสงส่องธรรม โดยแม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญ
ก็ถามแม่ชีว่าเนี่ย พวกหนูมีกรรมอะไร
ภาพยนตร์จากแดนภารตะในเรื่องตามรอยพระพุทธเจ้า บันเทิงกันไปยาวๆกับมูเตลูมูฟวี่ซีรีส์จากจีนและอินเดีย
พุทธองค์มีเมตตา แต่ก็ไม่อาจฝืนลิขิตสวรรค์
ติดตามรับชมทางช่องมูเตลูกดหมายเลข 106 ทุกกล่องทุกแพลตฟอร์ม และในกล่อง MV Box หรือ Application MVTV Mvhub และ Website www.mvtv.co.th.